มาฮะ Jazz GE เซตเทอร์โบนะครับ คันนี้รถผมเอง นะฮะ boost จุด 0.4 ประมาณนะครับ เกือบ 0.4 นะฮะ คันนี้น้ำมัน E20 remap กล่องเดิมนะครับ นี่นะฮะ เอาออกไปเขี่ยไฟล์ใหม่นะครับ เปลี่ยนไปใช้ E20 นะฮะ ตอนแรกใช้ E85 ไม่ไหว ไม่ไหวน้ำมัน นะฮะ ตอนนี้มันแพงกว่า E20 ไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ บริโภคขั้นเทพนะฮะ ก็ นี่นะครับ วัด boost นะฮะ อ่ะ มาดูอัตราเร่งกัน นะครับ กล่องเดิมนะครับ boost 0.4 นะฮะ เกียร์อะไรวะเกียร์ D อ่ะ มา เปิดแอร์นะครับ ใช้งานได้จริงทุกอย่างนะฮะ รับติดตั้งด้วยนะครับ รับเสร็จด้วย นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ มีตัวแรงไป มา เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ จอดออกเลย นะฮะ ไป โอ้ยล้อฟรีล้อฟรี พอก่อนนะฮะ รถไม่ค่อยได้ใช้ นะฮะ เผื่อ สนใจกันนะครับ ติดตั้งเทอร์โบกล่องเดิมนะฮะ จัดได้นะครับ อันนี้กล่องเดิมเพียวๆ ไม่มีกล่องพ่วงนะครับ ลิ้นไม่หุแจ๊ GE นะฮะ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ boost 0.4 นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ